สวัสดีครับเพื่อนๆ มา พบเจอกับผมช่างหยัด NSR ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ คลิปหนึ่ง ก็ วันนี้มีเทคนิคดีๆ การใช้รถ 2T ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ช่างนะครับ ขอแค่เป็น 2T เนี่ย ควรดูอะไรบ้างนะครับ อันนี้หมายถึงว่ารถเดิมใช้ระบบน้ำมันเดิม นะน้ำมันเครื่องปั๊ม 2T อะไรยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ พอดีมีโอกาสได้ซ่อมคันนี้นะ ถ้าใครจำได้คันนี้จะเคยมาทำที่ผมครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนั้นเข้ามา เช็คเครื่องแล้วก็จูนนะครับเช็คเครื่องแล้วก็จูนไป นะครับ วันนี้มาโดยอาการมีอาการ ไฟไม่ออกหัวเทียนมานะครับ นะแล้วก็ไปเข้าอู่แรกซ่อมไม่ได้ อู่ที่2ก็ ซ่อมไม่ได้นะครับ จะใช้เวลาน่าจะอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ คันนี้ นะครับคันนี้เคยทำจากผมไปครั้งหนึ่งมาทำเครื่องนะทำเครื่องก็ทำแค่ชุดบน นะครับชุดบนแล้วก็ปรับจูนคาบูไล่คาบูอะไรต่างๆ ใครติดตามผมก็จะเห็นคลิปคันนี้อยู่นะครับ ผมเคยลงคลิปไว้อยู่ประมาณคันนี้น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับ2 เดือน คันนี้ทำไปได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ แล้วก็วันนี้มาอาการไฟไม่ออกหัวเทียนครับ เข้าอู่2 อู่ ใช้เวลาอาทิตย์กว่า ก็เสียตังค์ซื้อมัดไฟเสียอะไรไป เสียค่าแรงช่างอะไรไป ก็หลายบาทอยู่ไม่หายนะครับซ่อมไม่ได้ก็กลับมาที่ผม นะ อาการไฟไม่ออกหัวเทียน ตอนนั้นมาปรับจูนแล้วก็ทำชุดบนไป ปรับจูนคาบูอะไรต่างๆ แล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ ก็กลับไปดูย้อนดูคลิปเก่าได้นะคันนี้ อันนี้เป็นรถ ลูกค้าจาก101นะครับ วันนี้มีอาการไฟไม่ออกหัวเทียนมา แล้วก็เข้าไปที่อู่ อื่นๆนะครับ อู่อื่นก็2 อู่เขาทำไม่ได้นะครับ หรืออาจจะไม่ทำหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบได้นะแต่ว่าน้องบอกว่า ไม่ได้นะฮะก็มาที่ผม ตอนนี้ผมเช็คระบบไฟไล่ระบบไฟ อะไรมาแล้วนะครับสตาร์ทติดแล้ว นะครับสตาร์ทติดแล้วแต่ว่า ก็ไปเจอว่า น้ำมัน 2T หมดเกลี้ยงเลยครับผม หมดเกลี้ยงแล้วก็ กำลังอัดเครื่องนี่ลดลงอย่างมากนะครับ เพราะว่าแหวนลูกสูบอะไรน่าจะเบรกไป น่าจะสูบติดลูกเบรกอะไรไปเยอะแล้วแหละเพราะว่าฟังเสียงเครื่องมัน ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากเพราะว่าเพิ่งทำไปแค่2 เดือนกว่าเอง นะครับตรวจดูแล้วน้ำมัน 2T หมดเกลี้ยงเลยครับผมหมดเกลี้ยงเลยในท่อในอะไรก็ไม่เหลือนะ ไม่เหลือเลย กำลังเครื่องหายไปเยอะเลย นี่ผมก็มาไล่ระบบ 2T ใหม่ เติมน้ำมัน 2T ไปครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ไล่อันนี้ผมรอยผมไล่ลมนะไล่ลม 2T ออก ตอนมาสตาร์ทติดไม่มีควันเลยครับควันไม่มีสักติดหนึ่งก็ไม่มี นะครับ ก็ไล่ระบบไฟมาแล้วสตาร์ทติดแล้ว น้ำมัน 2T หมดเกลี้ยงเลยทำไมถึงหมดเพราะว่า ไฟตัวนี้มันไม่เตือนนะครับ ไฟตัวนี้มันไม่เตือน ไฟ เตือน 2T เนี่ยมันไม่เตือนไฟแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยไฟตรงนี้ น้ำมัน 2T หมดแต่มันไม่เตือน นะครับ ก็ตอนที่มา หาผมตอนแรกผมเช็คให้มันเตือนปกตินะมันขึ้นเตือนปกติ เพราะว่าวันนั้นผมเช็คให้ แล้วผมก็ต่อตรงแบบนี้ให้มันก็ขึ้นปกติ นะครับ อันนี้ ต่อตรงแล้วก็ไม่ขึ้นนะน่าจะมีการน่าจะสายขาดตรงไหนสักแห่งหรือไม่หลอดขาดอะไรสักอย่าง นะครับ เนี่ยครับ ขี่รถ สองจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหม้อน้ำไม่หม้อน้ำยี่ห้ออะไรต่างๆก็ควรเช็ค 2T นะครับสังเกตดูถ้าควันไม่มีผิดปกติ เลยครับถ้าควันมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยตื่นเช้ามาสตาร์ทแล้วไม่มีควันเลยเนี่ย ให้ดู 2T ได้เลย นะครับอันนี้ไฟมันไม่เตือนตัวนี้ นะไฟไม่เตือน อันนี้ไฟไม่เตือน เพราะว่าน่าจะสายขาดที่ใดสักแห่ง นะคันนี้น้องชาย เจ้าของรถปั้นมาจาก ที่อื่นนะไม่ได้ปั้นที่ผม ผมไม่ได้ เช็ครายละเอียดเรื่องระบบไฟให้ทั้งคันเท่าไหร่ไม่ได้ เช็คละเอียด แต่ก็เช็คให้อยู่นะครับตอนนั้นก็ต่อตรงแบบนี้ให้อยู่ ไฟขึ้นอยู่ นะครับ แต่มาที่คราวนี้ ไฟไม่ออกหัวเทียนแล้วก็ไล่ระบบไฟติดแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คเครื่องเช็คอะไรเช็ค 2T ดูสังเกตดูควันทำไมมันไม่มีเลยก็เลยมาดูที่ ระบบ 2T น้ำมัน 2T ไม่มีเลยครับหมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีเลยในท่ออะไรก็ไม่มี นี่ผมเติมลงไปครึ่งลิตรนะฮะอะไรก็ไล่ลมไล่อะไรก็มีควันอะไรออกปกติ นะครับกำลังเครื่องก็ลดไปเยอะกำลังอัดต่างๆเพราะว่า 2T หมดน่าจะหมดนานแล้วครับน่าจะหมดนานแล้วแหละ แต่ไม่พังซะทีเดียวแต่ลูกสูบน่าจะเป็นรอยอะไรติดแหวนเหวินน่าจะสึกหรอไปเยอะแล้วแหละ อันนี้นี่ ก็เลยมาถ่ายคลิปเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านว่าขี่รถ 2T ถึงแม้ว่า ไอ้ ไฟมันจะไม่ขึ้นเตือนก็ควรเปิดเช็คดูด้วยนะครับ ควรเปิดเช็คดูมันด้วยเพราะว่ารถมันเก่าแล้วไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามันจะขาดวันไหนสายไฟเหมือนอย่างเช่นคันนี้ก็ มีสายไฟขาด หลายเส้นนะฮะ แล้วก็ระบบไฟเตือน 2T ก็น่าจะขาดแล้วแหละแล้วก็ระบบไฟไม่ออกหัวเทียนนี่ผมก็ทำการไล่ต่อนู่นนี่นั่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสตาร์ทติดขี่ได้แล้ว แต่ว่า เหลือระบบเตือน 2T นะครับเดี๋ยวต้องไล่ดู นะครับอาจจะเป็นที่เรือนไมล์หลอดขาดหรืออาจจะเป็นที่สายไฟ ขาดตรงไหนสักแห่งนะครับ การใช้รถ 2T ก็ควรเช็คนะครับ นอกจากน้ำมันในถังนอกจากน้ำมันเครื่องแล้วก็ 2T เนี่ยสำคัญมาก เทคนิคการใช้รถ 2T ใช้รถ 2T ใช้รถ2จังหวะควรเช็คอะไรบ้างก็คือ น้ำมัน 2T เป็นอันดับแรกเลยนะครับน้ำมัน 2T ต้องไม่หมด ต้องไหลสะดวก นะครับ ต้องไหลไม่กรอง 2T ต้องไม่ตันนะครับ ตันได้นิดๆหน่อยๆได้นะแต่ว่ามันตัน คันนี้ มาที่แรกผมก็เช็คระบบกรอง 2T ล้างกรอง 2T ให้เรียบร้อยนะแต่ว่า ก็ ไม่คิดว่า ระบบเตือน 2T มันจะไม่ขึ้น หมายถึงว่าไม่คิดว่าระบบ 2T มันจะมาพังตอนไหนเราก็ไม่รู้นะตอนมาที่แรกผมเช็คให้อยู่ผมต่อตรงให้ไฟมันก็ขึ้นอยู่ ไฟเตือนระบบ 2T ขึ้นอยู่ นะฮะ ก็2จังหวะ 2T เนี่ย ควรดูเลยนะครับควรดูเลย 2T เป็นอันดับแรกเลยระบบ 2T เนี่ย รองลงมาก็พวก รถที่มีหม้อน้ำนะครับรถที่มีหม้อน้ำก็ให้ดู ความร้อนดูระบบน้ำนะครับ เนี่ยฮะ คือสำคัญเลยสำคัญที่สุดคือรถ2จังหวะรถ 2T ก็ให้ดู 2T ฮะดูระบบให้ดูระบบ 2T ถึงไฟไม่เตือนก็ให้ดูนะครับ จริงๆมันก็มีหลายๆอย่างที่ให้เราต้องเช็คนั่นแหละแต่ว่า น้ำมัน 2T เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ สำคัญมากๆนอกนั้นก็ดูแลเหมือนรถ4จังหวะทั่วไปเบรกคลัตช์เกียร์ ล้อหน้าล้อหลังเบรก น้ำมันเครื่องอะไรก็ดูคล้ายๆ 2T นั่นแหละครับดูคล้ายๆกันแต่น้ำมันเครื่องอาจจะถ่าย นานๆทีนะไม่ได้ถ่ายทุกๆ 2-3,000 โลเหมือนรถ 2T เหมือนรถ4จังหวะเหมือนรถ 4T นะครับ รถ2จังหวะอาจจะเปลี่ยน นานๆครั้งนะ 2-3 เดือนครั้ง นะครับบางคันเป็นปีก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ขี่ก็มี ให้เช็คนะให้เช็ค จริงๆดูตามคู่มือก็มีนะครับคุณดูตามคู่มือก็มีแต่ละรุ่นอาจจะไม่เท่ากันนะครับรถ 2T สำคัญเลยให้ดู 2T ดูระบบหล่อเย็นดูอุณหภูมิความร้อนนะครับ ครับคันนี้ก็ ดีที่ไม่พังก่อนดีที่ เกิดอาการ ไฟไม่ออกหัวเทียนมาก่อนแล้วผมก็เลยเช็ค ให้ด้วยนะ 2T หมดเกลี้ยงเลยครับผม ไม่เหลือเลย โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน ตอนแรกสตาร์ทไม่มีควันเลยนะ 2T หมดเกลี้ยงเลยอันนี้ไล่ลม อันนี้ก็ถอดไล่ลมให้น้ำมันไหลออกมาไหลให้มันไหลลงไปเลยครับปล่อยทิ้งไปเลยให้มันไหลแล้วก็ ไม่ให้มันมีฟองอากาศแล้วก็ไล่ให้มันออกให้มันไหลออกตรงปั๊ม ไหลออกตรงปั๊มแล้ว เราก็ ไล่ไปให้มันไหลเต็มสายไปถึงคาบูครับ ก็ข้อควรระวังนะครับระบบน้ำมัน 2T เนี่ยอันนี้ผมเติมไปแล้วครึ่งลิตรเติมมาให้แล้วครึ่งลิตร โอเค สูบติด ความร้อนขึ้นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับลูกปืนก้านแตกลูกปืนข้างข้อพังซีลไหม้อะไรต่างๆถ้าน้ำมัน 2T หมด หรือไม่ลงอะไรต่างๆสำคัญที่สุดนะ ก็สตาร์ทติด มีควันแล้วนะครับมีควัน อันนี้น้องเขาเข้าอู่มา2อู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้นะก็เลยมาที่ผมอาการไฟไม่ออกหัวเทียนนี่แหละ ก็ผมไล่ระบบสายไฟไล่อะไรให้เรียบร้อยก็มาเจอไฟเตือน 2T ไม่ขึ้น 2T หมด ด้วยนะ ยังดีที่ไม่พังก่อนนะยังดีที่ลูกไม่ติดแงก นะแต่เสียงเครื่อง ก็ ดังขึ้นมาหน่อยนะฮะก็มันสึกหรอตาม ตอนนี้ผมใช้ลูกสูบของเทียมแต่ก็คุณภาพดีอยู่นะก็น้ำมัน 2T หมดไปนานแล้วแหละเนี่ย ก็ยังไม่พัง นะอาจจะสึกหรอแหละแต่ว่าไม่พัง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เร่งขึ้นเร่งดีปกติ แต่ว่ามันก็ มีสึกหรอไปแล้วแหละนะแต่ไม่จำเป็นต้องถอดดูเพราะว่ามันยัง ใช้ได้สตาร์ทง่าย ใช้ไปก่อนนะครับ โอเคครับก็มาฝากเพื่อนๆทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้าเป็นรถ 2T น้ำมัน 2T เช็คเลยครับถึงไฟไม่เตือน อะไรก็ ถึงไฟไม่เตือนก็ควรเปิดดูนะอันนี้ผมเปิดแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่เหลือเลยแล้วก็ต่อตรงนี้แล้วก็ไฟไม่ขึ้น เนี่ยวิธีเช็ค 2T ก็เช็คแบบนี้เลยครับจะรุ่นไหนก็ต่อตรงไปเลยเนี่ยให้มัน ไม่ช็อตนะไม่ช็อตรับประกันว่าไม่ช็อตแล้วก็เสียบไฟสายไฟก็ได้ลวดอะไรก็ได้ ไฟมันต้องขึ้นไฟตรงนี้ อันนี้มันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้ก็ต้องไล่ระบบ อันนี้อีกนะครับ ครับก็มาฝากเพื่อนๆว่า ขี่ 2T ขี่รถสองจังหวะก็ต้องดู 2T ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ มีเรื่องมาฝากเพื่อนๆเรื่อง 2T เนี่ยครับระบบ 2T เนี่ย ระบบ 2T สำคัญที่สุดในรถ 2T โอเคครับผมก็คลิปนี้ผมช่างหยัด เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ